ครูเป็นอาจารย์
อ่ะทุกคนดูทรงนี้ทรงใคร
พี่เต๋า
ทรงพี่โจ๊ก
แล้วเจมส์ทำมันเหมือนอะไรอ่ะ
พี่ว่าถ้าเจอครูที่มหาลัยนะ พี่ไม่เคยถูก
โอ๊ยพี่อยากกินอ่ะ
ตอนพี่เรียนมัธยม
โอ้ดูดิ
พี่ไม่เคยโดนด่าเลยนะ
ถ้าเจาะหูเลย
ไม่เคยมี
อยากกินบ้างอ่ะ
โดนแต่ พอมาอยู่มหาลัย
กินอะไร กินเคโทษครับ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เต๋า
เฮ้ย
ว่า
20ครับ 20มันต้องทำงานดึกอะพอทำงานดึกแล้วก็ง่วงมาก ตอนนั้นพี่ทำงานรู้สึกว่าทำ
พี่ทีหลังไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่อะไรออกมาได้ปะ
อย่า ใส่ตัว
ก็โห
พี่ใส่พี่แล้วจบ
เขามาใส่กางเกงแล้ว พี่ตอบว่าไง
พี่มันอ้วนไง
สองมาตรฐาน
ไปเรียน
พี่เต๋าทีหลังไม่ต้องใส่อะไรออกมานะ
โอ้ยทำไมอ่ะ
อาจารย์เขาเอาวิดีโอมาให้ดู
หนูแค่อยากชิม
อะไร ก็หลับ
พี่ไม่ใช่โยเกิร์ต เอาลิ้นพันเหล็ก
มาหมดอะ
อะไรอ่ะ
น่ากลัวมาก ตกใจอ่ะ
เลยหน้าหลาเลย
น่ารักอะไร
ใส่รองเท้าหลา หน้าหลาคือแบบว่าการลมพัดหน้า อยู่ดีลมก็พัดมาพัดที่หน้า
จริงเหรอ เอาพี่
เฮ้ยดึงเลยดึงเลย
ทำไมลมพัดที่หน้าพี่
ถ้าดึงเกิดอะไรขึ้นพี่
มันไม่พัดแขนไงมันเลยหน้า
ทำไมพี่ไม่ใส่กางเกงออกมา
แล้วพี่ไทยอ่ะไม่ทำต่อ
หน้า
พี่ฟิตแค่นั้น
พี่เรียกเอง
ไม่พี่จะเดินมาหารองเท้าไง
ทำไมลมมันไม่พัดทั้งตัวพี่
พี่จำได้ว่าพี่ถอยไปทางนี้
ลมวนเหรอ
พี่ไม่ใส่กางเกงมาเหรอ
แต่เจมส์เคย
มีเหตุการณ์อะไร
วันนี้แบบ อาจารย์มีอาจารย์คนหนึ่งในห้อง ที่โหดมากวันนี้พี่สอนวิชาสังคม
ทั้งวัน
เพื่อนเจมส์ก็บอกว่าเนี่ยโหด